สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยในคลิปที่ 3 นะครับ คลิปที่ว่าด้วยการรีวิว รีวิวงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ สำหรับอันนี้ถือเป็นหนึ่งบทเลยที่ค่อนข้างสำคัญในการเขาเรียกว่าในการศึกษางานวิจัยนะครับ เราพบว่าการศึกษาในงานวิจัยเนี่ย โทษทีเอกสารที่เกี่ยวข้องในงานวิจัยที่นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ย จะทำการรีวิวมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแม้ทั้งตัวผมเองในอดีตก็เป็นเหมือนกันก็คือการรีวิวแบบขนมชั้น ขนมชั้นคืออะไรครับเราเจอของใครก็มาวางต่อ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 กัน ปัญหาของการรีวิวเนี่ยจะต้องอธิบายอยู่2เรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องของความสำคัญของการรีวิวนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของ เนื้อหาที่นำมาใช้ นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยอยากสร้างความเข้าใจกับพวกเราก่อนว่า เราต้องรู้ก่อนว่า เรื่องของเราทำเรื่องอะไร อันที่2วัตถุประสงค์ปัญหางานวิจัยคืออะไร3วัตถุประสงค์คืออะไรหลังจากนี้เราเข้ามาสกัดข้อมูลนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานของเราเนี่ยมันต้องการแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราศึกษาเรื่องศักยภาพของพื้นที่เนี่ยนะครับในวัตถุประสงค์ข้อที่1เนี่ยโดยปกติแล้วเราก็จะนั่งดูประเด็นในวัตถุประสงค์ในรีวิว literature review หรือว่า งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราจะเริ่มดูตั้งแต่1บริบทของพื้นที่ สมมุติว่าการเราศึกษาเรื่องการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา นะครับเรื่องของภาพการศึกษาภาพลักษณ์สมมุตินะครับศึกษาภาพลักษณ์เราศึกษาเรื่อง กับภาพลักษณ์ของการเที่ยวจังหวัดพะเยาเราก็ต้องศึกษาอันดับแรกเลยครับใน Lit Review หรือว่าในงานวิจัยเกี่ยวข้องก็ควรจะพูดถึงเรื่องของบริบทของจังหวัดพะเยาคราวนี้บริบทของพะเยาเนี่ยหาด้วยจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอย่างไรอาจจะดูจากเว็บไซต์ของจังหวัดพะเยาเองว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรหรือไม่มีพัฒนาการอย่างไร ขึ้นมาอันนี้เป็นโจทย์สำคัญครับ ถึงจะเห็นได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับอันต่อมาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะดูต่อคือเรื่องของอะไรรู้ไหมครับนอกจากดูเรื่องงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วเราควรจะดูอันที่2ก็คือว่าโทษที บริบทที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยอันที่2ควรจะดูเรื่องของแนวคิด ที่นำมาใช้โดยปกติในระดับของปริญญาเอกเนี่ยเราจะมองเรื่องทฤษฎีที่เป็นเรียกว่าทฤษฎีแม่บทหรือ Grand Theory Grand Theory คืออะไรเราเคยอธิบายไปแล้วเนาะที่ Grand Theory จะมี3ตัวหลักๆก็คือ Structure and Function Conflict Theory นะครับแล้วก็ Symbolic Interaction อันนี้แม่บททางนี้เป็นทฤษฎีแม่บททางสังคมวิทยาเราต้องเข้าใจว่าท่องเที่ยวไม่ใช่ศาสตร์หลักแต่เป็นศาสตร์ที่มีการผสมผสานและประยุกต์จากศาสตร์อื่นๆเข้ามานะครับเราเป็น Dynamic Concept นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดูว่าตัวเราเป็นเรื่องอะไรอย่างเช่นเรื่องศักยภาพแหล่งเนี่ยอาจจะมองเรื่อง structure function มาดูว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่ถ้าดู conflict เราดูเรื่องการให้ความหมายการดูเรื่องของชนชั้นของชุมชน ลักษณะของการอยู่ของชุมชน ถ้า symbolic ก็คือเรื่องของการให้ความหมายนิยาม โดยเฉพาะการที่ชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง symbolic บ้าง conflict บ้างแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรยกอย่างเช่น การท่องเที่ยวเชิงอาหารอาจจะมองเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของ symbolic interaction คือการให้นิยามความหมายของตัวอาหารที่ทานแต่ละเรื่องนั้นเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะอาจจะพูดถึงทฤษฎีแม่บทสักทฤษฎีหนึ่งที่เราสนใจ เราจะไม่มีทฤษฎีแม่บทที่มาซ้อนกันสองสามอัน เราจะเลือกมาหนึ่งอันเท่า อันนี้ผมย้ำนะฮะว่าเราต้องเอาตามที่เราถนัดด้วย อย่างบางคนทำศึกษาแผนเนี่ย ถ้าแผนบริบทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของstructure and function หรือทฤษฎีทางด้าน โครงสร้างและหน้าที่นะครับ แต่ใครเรื่องของเชิงพื้นที่อาจจะเป็นเรื่องของ symbolic ก็ได้หรือ conflict ก็ได้ อันนี้ต้องไปดูเองนะครับว่างานของเราไปอยู่ทางไหน เกลี่ยไปทางไหน อันที่ 2 คือหลังจากนั้นพอที่พูดถึงเรื่องของบริบทแล้ว ดูโครงสร้างแม่บทแล้วไอทฤษฎีแม่บทแล้วนี่สามที่ควรจะพูดถึงคือเรื่องแนวคิดทางด้านการท่องเที่ยว ที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราจะพูดถึงตัวไหนบ้าง ประเด็นส่วนใหญ่ที่เราจะนิยมก็คือนิยามความหมาย อันนี้ครับนิยามความหมายส่วนใหญ่เราก็จะเป็นขนมชั้นคือ copy copy มา แต่เราลองอธิบายได้ไหมว่าสักหนึ่ง paragraph เนี่ยเราอ่านของใครมาบ้างแล้วเราสรุปได้ยังไง การท่องเที่ยวคือการเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง โดยไม่หวังผลตอบแทน อันนี้อาจจะเป็นของกรมการท่องเที่ยว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวของเราแล้ว อาจจะมีแทรกด้วยประสบการณ์นะครับ หรืออะไรก็ตาม อันนี้เป็นอยู่ที่เราจะกำหนด อันต่อมาเนี่ยเวลาเรานั่งวิเคราะห์หรือสังเคราะห์เนี่ยนะครับ เราก็ควรจะอธิบายให้ได้ว่า องค์ประกอบของการเที่ยวคืออะไร อันนี้สำคัญสำคัญตรงไหนรู้ไหมเวลาเราเอามาวิพากษ์ในเชิงหาเขาเรียกว่าแบบสอบถามหรืออะไรเนี่ยเราจะได้มีตัวอิงด้านหลังว่า อ๋อ สิ่งที่เรามาจากแบบสอบถามหรือแบบสัมภาษณ์เนี่ยเรามีแนวคิดทฤษฎีนะกำกับอยู่ เช่น เรื่ององค์ประกอบการเที่ยวอาจจะเป็น 3A 5A อันนี้แล้วแต่ อยู่ที่บริบทเลย บางคนบอกว่าฉันไม่มีเรื่อง accommodation เรื่องของที่พักงานของฉันไม่มี ก็ไม่เป็นไร ก็ตัดลงจาก 5A หรือ 4A ก็ได้ อยู่ที่เรา แต่เวลาเรารีวิวอาจจะรีวิว 3A 5A แล้วค่อยสรุปว่างานเราจะดูกี่ A เห็นไหมฮะ อันนี้นี่เป็น pattern ที่เราสามารถจะนำมาเขียนได้ นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของถ้าบางคนเนี่ยพูดถึงแผนการท่องเที่ยว หรือนโยบายการท่องเที่ยว เราจะต้องมีอีกอันนึงก็คืออันที่ 4 ก็คือเรื่องของนโยบาย สาธารณะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอาจจะเป็นพรบด้านการท่องเที่ยว นโยบายการท่องเที่ยวของภาคนั้น อาจจะต้องดูdeduct หลายตัว อาจจะเช่นต้องดูของ นโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติแผนของกรมการท่องเที่ยว แผนของกลุ่มจังหวัด แผนเชิงพื้นที่ หรือแผนของอำเภอ แล้วมานั่งวิเคราะห์ว่าจริง ๆ แล้วที่เขาทำมันทำไหม เพราะอันนี้สำคัญครับคนที่ทำเรื่องนโยบายเนี่ยมันดูเรื่องของ เขาเรียกว่า Supporting side ต้องอธิบาย แต่บางคนบอกเอ๊ะฉันไม่ได้ดูมากนะครับ อย่างนี้อย่างเช่น คนสนใจเรื่องของนโยบายการตลาดการท่องเที่ยวในยุคของหลังโควิดเนี่ยเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์นะครับว่าแผนเดิมที่มันเคยตั้งไว้แบบเนี้ย แต่พอวันนี้มันถูกการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา มันเกิดสถานการณ์เปลี่ยนแปลงมันมีนโยบายใหม่ไหมหรือจริงๆมันเป็นการแค่ปรับโครงสร้างของบางเรื่องเอาเข้ามานะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์นะครับ อันนี้อันต่อมาเนี่ยหลังจากที่เราพูดถึงนโยบายแล้วเนี่ยผมมีคำแนะนำส่วนใหญ่นะครับ ก็ดูว่าเราวัตถุประสงค์ที่ 2 เราศึกษาเรื่องอะไร มีเกสงค์ข้อที่1นะฮะ วัตถุประสงค์ที่2ดูเรื่องเขาได้เราดูเรื่องของคนนักท่องเที่ยว เราก็ควรจะมีการศึกษาทางด้านพฤติกรรมนักท่องเที่ยวด้วยเห็นไหมฮะหาว่าพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเองเนี่ยอันนี้ขอฉายไฟเพิ่มนะน่าจะเป็นฝ้าได้นะครับถ้าเราดูอย่างนี้เราจะพบว่าพฤติกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเราส่วนใหญ่เราก็จะมีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดใช่ไหมฮะทฤษฎีพฤติ behavior theory ก็จะส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้ของการตลาด ดูเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ เช่น ถ้าอย่างของมาร์ชก็จะพูดถึง 5 ตัวนะไปเที่ยวอย่างไร เที่ยวกับใคร เที่ยวที่ไหนทำกิจกรรมท่องเที่ยวอย่างไร ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไร พวกนี้พฤติกรรมเป็นพวกนี้ หรือบางคนบอก เอ๊ะผมอยากดูตั้งแต่ประชากรศาสตร์อย่างเช่นของอาจารย์ท่านอาจารย์ฉลองศรีก็ pattern มาเลยครับ ตั้งแต่กลุ่มประชากรศาสตร์กระบวนการรับรู้ กระบวนการตัดสินใจเห็นไหมถามว่าพวกนี้มันมาจากไหน มาจากกระบวนการของตลาดแนวคิดตลาดที่เรียก theory ที่เราใช้ใหญ่ๆ ก็คือ black box theory นะครับ หรือ behavior พวกนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องนำมาวิเคราะห์ จริง ๆ แล้วเนี่ย พวกนี้ก็อาจจะมาเขียนแบบเป็น stack ก็ได้ หรือจะมาหวันรวมกันแล้วก็สรุปเลยว่าเป็นใครก็ได้ อันนี้อยู่ที่เวลาเขียน อยากจะบอกนิสิตก็คือว่าเวลาเราเขียนในแบบใดแบบหนึ่งนะเช่น เขียนแบบเป็นขนมชั้นก็จริง แต่มีการสรุป conclusion เนี่ย ถ้าทำแบบนี้ขอให้ทำทุกอันนะครับ ตรงนี้สำคัญครับ เวลาเราได้มาเสร็จเนี่ยนะครับ ไล่มาเลยครับ จนถึงสุดท้ายเนี่ยเรามาดูเรื่องอะไรบ้างบางคนอาจจะมี theory เยอะมาก สุดท้ายมานั่งนั่งตีกรอบของงานคิดก็คือเรื่องของกรอบเชิงทฤษฎี กรอบเชิงทฤษฎีเนี่ยผมอยากจะเน้นของพวกเราคือว่ากรอบเนี้ยเป็นกรอบ theory ที่ใหญ่ ๆ ที่เราสนใจในเรื่องนี้ ยกอย่างเช่น การท่องเที่ยวเชิงอาหารเนี่ยคุณอาจจะมองเรื่องของ theory ที่ concept ก็คือเรื่องของ culture tourism อันนี้คุณต้องไปนั่งศึกษาเรื่อง cultural tourism ว่าเป็นยังไงมีอาจารย์หลายท่านที่เขียนไว้นะครับ ก็ลองค้นหาดูนะครับ ในอินเทอร์เน็ตก็เยอะ แล้วมานั่งกำหนดเลยว่า cultural tourism มันมีอะไร องค์ประกอบคืออะไร ตรงการเขียนกรอบเชิงทฤษฎีเนี่ยสำคัญคือการเขียนการชี้แจงขององค์ประกอบของเรื่องราวนั้นๆ ตาม theory นั้นๆนะ theory เนี่ยที่สำคัญก็คือว่ามันจะมาผสมผสานอยู่สองเรื่องก็คือมาจาก theory แท้ๆแนวคิดแท้ๆบวกกับงานวิจัยที่เคยทำมาในอดีตก็คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องมานั่งดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกรอบ theory เราควรเป็นไง เราจะไม่ค่อยนิยม ผสมผสาน theory 2ตัวเข้ามารวมกันเท่าไหร่ จำเป็นไหมผสมได้ไหมได้ครับ แต่ระดับของการผสมจะต้องเท่ากัน เช่น คุณเอา structure and function เป็นตัว base บอกว่าคุณจะเอา theory ทางด้าน behavior มาใส่ อันนี้คนละระดับ ไม่ได้ เพราะ grand theory มันใหญ่กว่า คุณอาจจะต้องเอาบอกว่า เอ้ย ผมสนใจเรื่องของ การพัฒนาเชิงพื้นที่นะแนวคิดเรื่องการพัฒนาเชิงที่ผสมกับ behavior เอออันนี้พอได้ นะครับ อันนี้อยากให้นักศึกษาลองเขียนดู ถามว่าถ้าเขียนผิดเป็นอะไรไหม ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ทำให้เรารู้ว่าเราจุดบอดตรงไหน ที่สำคัญครับ กรอบนี้จะส่งสะท้อนถึงกรอบแนวคิดในงานวิจัย อย่างไรก็ตามผมก็จะมีข้อเสนอแนะ เล็กๆนะครับ ว่าเราควรจะ อยู่ในกรอบเดียวกันนะครับ คือกรอบ เขาเรียกว่ากรอบ โทษทีกรอบแนวคิดเชิงทฤษฎีควรจะใช้กรอบใหญ่ๆกรอบเดียวพอ ไม่ต้องแยกมาก ให้มันเห็นว่าเราต้องการศึกษาอะไรไปอะไรพอ ส่วนกรอบแนวคิดในงานวิจัยอันนี้สำคัญครับ กรอบแนวคิดวิจัยมี 2 แบบ ผม อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับ ผมว่าการเขียนกรอบงานวิจัยถ้าแบ่งเป็นง่ายๆเนี่ยเราก็เขียนตามวัตถุประสงค์ก็ได้ อันนี้เขียนแบบ structure function เลย ก็คือเขียนตามวัตถุประสงค์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตัวแปรย่อยมาแต่ละอันแล้วสุดท้ายส่งผลยังไงสำคัญคือเส้น ลูกศรที่วิ่งไปครับ คือเส้นความสัมพันธ์ ถ้าเป็นงานปริมาณจ๋าๆคุณจะต้องมีการวิเคราะห์ ตัวแปรรายตัว แต่ถ้าคุณงานวิจัยงานคุณเป็นงานผสมผสาน อย่างเช่นงานเชิงพื้นที่ อย่างเช่นการศึกษานโยบาย การศึกษาเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหาร การศึกษาเรื่องของ Green Economy อะไรเงี้ย พวกนี้เป็นงานวิจัยผสม ฉะนั้นคุณเขียนผสมได้ แต่ก็จะมีงานวิจัยอีกประเภทหนึ่งที่เป็นเชิงคุณภาพล้วนๆ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นคุณภาพล้วนๆเนี่ย ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ครับ เขียนอธิบายเลยครับ 2-3 paragraph paragraph ที่ 1 คุณจะทำอะไร paragraph ที่ 2 มันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรที่ 3 มันจะส่งผลอะไรจำเลยดีนะฮะ มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรต้องการทำอะไร เป็นอย่างนี้ได้อย่างไร แล้วส่งผลอย่างไร หรือมีการส่งผลยังไง อันเนี้ยเป็นการเขียนกรอบนะครับ อันนี้เป็นคลิป สรุปง่ายๆนะครับ ในเรื่องของการเขียนกรอบนะครับ อันนี้อยากให้พวกเราลองไปนั่งวิเคราะห์ดูลองเขียนดูนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของ เครื่องมืองานวิจัยในคลิปต่อไปนะครับ รอสักพักนะครับ